ทำไมใส่เลขหลังบัตรประชาชนไม่ถูกสักที ขอขอบคุณรูปภาพประกอบจากเว็บไซต์กรมการจัดหางานด้วยนะครับ สวัสดีครับ นี่คือ YouTube Channel HR Comm Arts คุณอยู่กับผมศราวุธ ชัยดี หลายๆท่านนะครับ สมัครบริการต่างๆ ที่ทางภาครัฐออกมาตรการมาที่จะต้องมีการกรอกข้อมูลบนบัตรประชาชน และเลขหลังบัตรประชาชนนะครับสำหรับเลขหลังบัตรประชาชน หลายๆท่านบอกว่ามีปัญหามากเลยนะครับ กรอกกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่ถูกก็ไม่ผ่านสักทีมันเกิดขึ้นจากอะไรได้บ้าง ผมรวบรวมปัญหามาให้ดูทั้งหมด 3 ข้อดังนี้ครับ ข้อแรกครับสับสนในเรื่องของการใส่ขีดไม่ใส่ขีดครับ โดยส่วนมากแล้วนะครับ เขาจะบอกว่าไม่ต้องใส่ขีดนะครับ ถ้าเขาบอกว่าไม่ต้องใส่ขีด แต่เราไปใส่ขีดนะครับ ก็เท่ากับว่าเราไปพิมพ์ขีดเนี่ยเป็นอักษร1ตัวนะครับ และเมื่อประมวลผลมันจึงไม่ถูกต้องนะครับ ดังนั้นก็ตรวจดูดีๆนะครับ ว่าเขาให้ใส่ขีดหรือไม่ใส่ขีดนะครับ ถ้าไม่ใส่ขีดก็ไม่ต้องไปพิมพ์ขีดนะครับ ให้พิมพ์ตัวอักษรและตัวเลขไปเลยนะครับ ข้อ 2 ครับ สับสนภาษาอังกฤษกับตัวเลขครับนี่ครับ ถ้าเราดูในตัวอย่างเนี่ยนะครับ ก็จะมีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวเลขนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างตัวอย่างตรงนี้คงจะไม่มีปัญหา เพราะว่าเลขเนี่ยเป็นเลข 9 นะครับสำหรับเลขที่มักจะมีปัญหาคือเลข 0 ครับ คุณผู้ชมดูออกไหมครับ ตรงนี้เนี่ยที่ผมวงเนี่ยอันไหนเลข 0 อันไหนตัว O นะครับ เลข 0 กับตัว O เนี่ยทำให้หลายๆคนสับสนนะครับ บางคนไปเห็นเลข 0 แต่คิดว่าเป็นตัว O ก็เลยพิมพ์ตัว O เข้าไปนะครับ มันก็ผิดนะครับผมเฉลยนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยคือตัว O ด้านขวาคือเลข 0 เห็นไหมครับ ใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ตรวจสอบดูดีๆนะครับ ว่ามันคือเลข 0 หรือว่าตัว O กันแน่ครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายครับ สำเนาไม่ถูกต้อง ก็เกิดปัญหาขึ้นจากคนที่นำสำเนาไปประกอบการคีย์ข้อมูลเข้าไปนะครับ ที่ถูกต้องเราควรที่จะใช้ตัวจริงนะครับ ใช้บัตรประชาชนตัวจริง บางคนอาจจะแย้งนะครับว่าอ้าวก็สำเนาก็ถ่ายมาจากตัวจริง แล้วมันจะไม่ถูกต้องได้ยังไงนะครับ ก็อาจจะเกิดขึ้นจากความผิดเพี้ยนของเครื่องถ่ายเอกสารนะครับ บางทีตัวเลขบางตัวเนี่ยมันใกล้เคียงกัน ถ้าหมึกมันเยิ้มเนี่ยมันก็อาจจะคลาดเคลื่อนได้นะครับ หรือปัญหาที่ยอดฮิตเลยก็คือ จะมีบริการร้านถ่ายเอกสารบางร้านนะครับ ที่เอาความสะดวกเข้าว่านะครับ เวลาที่มีลูกค้ามาถ่ายเอกสารเนี่ยก็จะมีตัวหลังบัตรเอาไว้ที่ร้านนะครับ เวลาถ่ายเนี่ยก็ใช้ตัวหลังบัตรของที่ร้าน ตัวหน้าบัตรเนี่ยเป็นของลูกค้า เมื่อถ่ายไปแล้วสำเนามันก็ไม่ถูกต้องสิครับ เนื่องจากว่าหลังบัตรเนี่ยไปเอาอันอื่นมาใส่ ไม่ได้เอาจากต้นฉบับมาใส่ เพราะฉะนั้นก็ตรวจสอบดูนะครับว่าสำเนาถูกต้องหรือไม่ นี่ก็คือ 3 ข้อนะครับที่มักจะทำให้การกรอกข้อมูลหลังบัตรประชาชนของเราผิดพลาดครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม YouTube Channel HR Comm Arts กันด้วย แล้วกลับมาพบกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ